ผู้มีบุญทุกคน
พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ ในติโลกุณสูตรว่าอัฏฐาสิเมอากาสิเม ยาติมิตาสขาจเม เปตานังทักขินังทัชชา ปุเพกตะมนุสลัง เมื่อหวนระลึกถึง บุคคลไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นสามีซึ่งจากไปไม่มีวันกลับ เราก็อุทิศส่วนกุศลไปให้ เพราะท่านเคยทำสิ่งนี้ เคยให้สิ่งนี้ ท่านเป็นญาติเป็นบุคคลที่รักดังกล่าว คุณจันทิมา กับคุณเทรมและคุณแทน บุตรสาวทั้งสองได้คิดถึงพ่อคุณวิรพงษ์สวนสินพงศ์ ซึ่งจากไปยังไม่มีวันกลับ นึกถึงตำนานของผู้ชายคนหนึ่ง นักสู้ชีวิต สร้าง ผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียง เตารีดจากเย็บผ้าแอลนา บ้านคนทันสมัยสมัยก่อนนู้น หากว่ามีเตารีด มีจักรเย็บผ้ายี่ห้อเอลนาแล้วก็โอ้ถือว่าทันสมัย ต่อมาจากเครื่อง ใช้ไฟฟ้าภายในบ้านในครัวเรือน ไม่ว่าจะเป็นหม้อต้มน้ำก็ดีไม่ว่าจะเป็นของหลากหลายภายในครัว ซึ่งเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มาจากประเทศ ไม่ว่าจะเป็นอิตาลีและเยอรมนี สุดยอด เป็นผู้บุกเบิก อดทนในการทำ กว่าจะได้เงินเขาแต่ละบาทเรื่องใหญ่ ประการต่อมาก็ทำเกี่ยวเรื่องสเมก มินิเมกเกี่ยวกับเรื่องของ กาแฟ ถือว่าสุดยอดที่สุดเลย กาแฟไม่ว่าจะเป็นลาเต้ ไม่ว่าจะเป็น คาปูชิโน่ ไม่ว่าจะเป็นเอสเปรสโซ่ต้อง มินิเมกดังกล่าว ผู้ชายคนนี้เป็นผู้บุกเบิกอยู่ในบุญอย่างสม่ำเสมอ มั่นคงและมั่นใจ ในการอยู่ในบุญ สายบุญของหลวงพ่อวัดปากน้ำ สายบุญของหลวงพ่อวัดพระธรรมกาย อยู่ในความนิ่งใสสบายเสมอ อยู่ในบุญในความผาสุกที่นิ่งเย็นใสเสมอเสมอ จวบจนถึงกับปัจจุบันนี้ ครบ100 กว่าวันเศษแล้ว งานประชุมเพลิงศพ ยิ่งใหญ่ที่สุด ด้วยความผูกพัน ด้วยสายใยที่ ทุกคนรัก ด้วยการบูชารูป ด้วยการบูชารอยและบูชารัก รักทุกคนที่เดินเข้ามาในชีวิต รักทุกคนที่เกี่ยวข้องด้วย แต่สำคัญที่สุด เป็นผู้สะอาด เรียบร้อย ความเรียบร้อยความเป็นระเบียบของท่าน จนกระทั่งเป็นตำนานว่าโอ้คุณวิรพงษ์เนี่ย ตู้เสื้อผ้าเรียบร้อยที่สุดเลย จาก การห้อยเสื้อ ดูจากการห้อยเสื้อ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ เสื้อกล้ามเสื้อคอกง เสื้อเชิ้ตเสื้อสีขาวไล่เป็นสี ไล่เป็นระเบียบเรียบร้อยเต็มตู้ และก่อให้เกิดความงดงามดังกล่าว ใครรู้จักคุณวิรพงษ์อ๋อ คุณพ่อเป็นคนสะอาด เรียบร้อยที่สุดเลย ลูกสาวทั้งท่านบอก ทั้งสองคนบอกโอ้พ่อสะอาดมากเลย เรียบร้อยเป็นระเบียบวางของต่างๆเป็นระเบียบ ถามว่าเกิดจากอะไรเกิดจากการฝึกการหัดดังกล่าว ต้องขออนุโมทนาสาธุการ คุณจันทิมา กับลูกสาวทั้งสองที่ได้มีโอกาสสร้างบุญกุศล ตามโครงการอู่ข้าวอู่น้ำอิ่มท้องอิ่มใจปลอดภัยโควิดดังกล่าว ขอบุญจงบังเกิดขึ้นกับ คุณวิรพงษ์สวนสินพงศ์ สุภาพบุรุษ แห่งแม่น้ำสแกกัง จังหวัดอุทัยธานี นักสู้ชีวิตที่ประสบผลสำเร็จดังกล่าว ที่วิปิบัสสะพระเงินทองไหลมานะชาลีติกับครอบครัววิรพงษ์สวนสินพงษ์ด้วยนะ